สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ ธัญพัฒน์ นิพัฒน์ผล อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทลอนเซ่นะคะ ดิฉันก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องหน้าท้องนะคะ ซึ่งก็สรรหาแต่ละวิธีนะคะ ทั้งการลดน้ำหนักทั้งหาหมอนะคะ ทานยาลดความอ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทานอาหารเสริมลดน้ำหนักที่ข้อต่างๆนะคะ ก็ไม่เห็นผลนะคะ แล้วก็กลับมาโยโย่นะคะ จนเกิดความท้อใจนะคะ ถึงขั้นกับไม่อยากจะลดน้ำหนักเลยนะคะ แต่ว่าก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของบริษัทลองลาเซ่นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ดีท็อกแล้วก็มีเชฟนะคะ ซึ่งสามารถช่วยให้ดิฉันแก้ปัญหาการแก้ปัญหาความอ้วนได้นะคะ ซึ่ง ทานผลิตภัณฑ์เพียง สิบห้า วันนะคะ วันละสองเม็ดหลังอาหารนะคะ ก็ลดไป สี่กิโลนะคะ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ต่อไปอีก สิบห้า วันนะคะ เป็นหนึ่งเดือน ก็สามารถลดน้ำหนักจาก หกสิบเอ็ด กิโลเหลือ ห้าสิบสี่ กิโลนะคะ ซึ่งลดได้ถึง เจ็ด กิโลกรัมนะคะ ก็บอกว่าสามารถสินค้าตัวนี้นะคะ ต่อเลย <coughs> ซึ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทลองเซ่นะคะ สามารถช่วยคนที่อยากลดน้ำหนักได้จริงๆนะคะ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์มีเซฟกับดีท็อกเอาไว้สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ